นี่ขั้นตอนการขัดปู่นะครับใครว่างก็มาขัดได้ช่วยกันได้นะครับตาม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 องค์นะครับตอนนี้ช่วยได้นะอาจารย์เนาะใช้อะไรขัดนะ เป็นยา
เดี๋ยวไอตอนเสร็จ ไอ้พลอยดีกว่า
เอาติดพลอยได้พลอยพลอยอยู่กับเจนัทอยู่อยู่ถุงหนึ่งด้วยนี่
ครับ
มันมีพลอยคล้ายๆเศษพลอยอ่ะเอามาทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมมาให้ดู
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวบาง บางอัน
อ่าได้ได้ อาจจะให้เป็นแววๆนะครับเดี๋ยวดูอันนี้นะครับขัดปูนะครับขัด สูงครับอันนี้ผมยืนอยู่ตรงนั่งร้านอยู่ตรงยอดนะ
รับรองไม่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 สั่นแน่นอนเชื่อม
ไม่สั่นนะครับกำลังเชื่อมอยู่นะครับตอนนี้
เดี๋ยวต้องเชื่อมหมดเลยนะ
โอเค เชื่อมหมดนะครับวันนี้
ต้องเชื่อมหมด
หวานหมดแรง
เมื่อวานหมดแรงไปไหนมาเมื่อวาน
ไปขนของให้เพื่อนนะเพื่อนอยู่ยอมอยู่ไกล
อ๋อ อ๋อ
เพื่อนซีกันช่วยด้วยกัน
เรียนด้วยกันนี่ครับขัดก่อนครับนี่ขัดเสียนใครว่างก็มาขัดองค์ปู่ปาติดพลอยได้ครับติดพลอย ไอ้นี่หายเมาแล้วใช่ไหม ไม่เมาแล้วนะ
ไม่เมาไม่เมา
กู <coughs> วันนี้นอนไหนนอนบ้านเจนัทเหรออาจารย์
เดี๋ยวผมจะนอนแถวนี้แหละ
โอ้ได้ได้ได้
ได้ไหมได้
ได้
ก็ก็เข้าอาศัยเดี๋ยว
ได้เอาไม่นอนนอนบ้านมนัทจะสะดวกนะ
ขอมีที่ห้องน้ำอย่างเดียว
อ๋อได้ห้องน้ำ
นะแต่นอนแถวนี้เพราะทำงานดึก
ได้ ได้ได้โอเค ได้ได้แต่ว่าต้องต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ทำให้หอยหลอดมันคุ้นเคยก่อน คือปล่อยมันปั๊บเราอยู่เฉยๆอ่ะนั่นแหละพอ ได้ได้ได้ ทำมันดึกโอเค เดี๋ยว นอนศาลากันเนี่ยอาจารย์ ได้
แต่เราเคยนอนแล้ว
ศาลา นี่ครับมาช่วยได้ครับผมนี่กำลังขัดกันอยู่ อันนี้องค์ปู่นะครับ สูงครับเห็นไหมครับสูงทำนั่งร้านขึ้นมานะ ยี่สิบสี่กันยานี้ครับ นี่ยอด ช่างกำลังไล่ขัดอยู่
ก็เดี๋ยว
อ๋อขัดนี่ใช้แปรงใช้แปรงทองเหลืองขัดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะใช้เครื่อง
ผมมีเครื่องด้วย
ไอไอตัวที่จับมืออะ
อือ
ลูกเนี้ย
อยู่มาลูดในนี้ครับเดี๋ยวไปดูหน้าด้านหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวผมลงให้ดูด้านหน้านะครับอันนี้กำลังขัดกำลังทำมันอยู่นะครับเชื่อม อันนี้ ไล่มาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงข้างล่างแป๊บนึงครับนั่งร้านค่อนข้างที่จะสูง
มันไม่อยู่แล้ว
แป๊บนึง สักครู่นะครับอันนี้ฐานปูนะครับ จอดเชื่อมติดไฟนะครับตอนนี้กำลังเร่งให้งานงานวันที่ยี่สิบสี่กันยานะใครเอาพลอยมาให้ก็เรียนเชิญนะครับพลอย ครับพลอยนะพลอย ครับเรียนเชิญนะครับอันนี้ นั่งช่วยกำลังเล่นกันอยู่ครับโอ้ร่วงเดี๋ยวลงกัน นั่งร้านนะครับตั้งไว้ โอ้ย <coughs> นี่ครับ กำลังนั่งขัดนั่งอะไรกันอยู่ครับวันนี้ขัดแล้วก็เดี๋ยวจะติดพลอยติดตานะครับติดตาดวงตาปู่ด้วย วันนี้ติดตาเลยไหมอาจารย์ โอเควันนี้ติดตา ฮะอ๋อ อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ติดพรุ่งนี้พรุ่งนี้ติดตานะครับเอาพลอยมาติด ได้มีพระธาตุอยู่ในข้างใน อ่าได้ได้ได้ มีพระธาตุด้วย ค่อยลงลงไปดู ก่อนนะครับข้างล่างก่อนนะมึง โอ้ย ปึ๊บนะครับ <coughs> รอวันงานรอวันงาน ก็ช่างเรียกว่าก็ติดไฟติดอะไรอยู่นะครับถ้าดูมุมนี้จะเห็นชัดนะ ใกล้เกินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ เร่งทำอยู่นะ ยี่สิบสี่นี้จะเข้ามาเข้ามาได้เลยนะครับยี่สิบสี่นี้นะ กำลังไล่ทำอยู่ครับตอนนี้เก็บรายละเอียดติดพลอยขัดผิวนะครับผมนะโอเคนะครับผม